สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วิจะพามาดูแหนแดงที่เลี้ยงไว้ในบ่อปูนนะคะ ซึ่งเป็นบ่อกบเก่านะคะ เนี่ยนะคะ บ่อกบเก่า แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงกบแล้วนะคะ ก็เลยเอาแหนแดงมาปล่อยนะคะ นี่ เต็มเลย น้องขยายเต็มบ่อแล้วนะคะ ตอนแรกวิปล่อยไว้แค่ประมาณสัก2โลนะคะ บ่อเนี้ยก็เกือบเดือนเหมือนกันนะคะ กว่าน้องจะโตเต็มบ่อแบบนี้นะคะ ที่เห็นเม็ดกลมๆนั่นก็น้ำฝนนะคะ เมื่อวานฝนตก นี่ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ แหนแดง สามารถที่จะเป็นปุ๋ยพืชสดให้เราได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ใส่สดๆได้เลย หรือว่าเราจะหมักกับดินก็ได้ หรือว่าจะให้หมู ให้ปลา ให้เป็ด ให้สัตว์ที่เป็นสัตว์กินพืชนะคะ สามารถกินแหนแดงได้เลยนะคะ ให้โปรตีนสูง แล้วก็ที่เป็นปุ๋ยพืชสดได้เนี่ย ก็คือว่าเขาสามารถตรึงไนโตรเจนได้นั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าเวลาเอาไปให้นะคะ จะต้องปิด เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ปิดสิ กลบนะคะ กลบน้องหน่อย ถ้าไม่งั้นน้องก็จะไปโตบนผิวนะคะ ใส่ในนาข้าวก็ได้นะคะ คลุมหญ้าได้ด้วย เจ๋งมากๆ อันนี้นะคะ วิแบ่งออกไปอีก4บ่อเนาะ นี่เอามาให้ดูกันค่ะ นี่เวลาเราปล่อยแหนลงไปใช่ไหมคะ ทิ้งลงไปเลยตุ้ม แล้วก็ตบน้องหน่อยๆ อย่างนี้ค่ะ ให้น้องกระจายตัวออกแค่นี้เองนะคะ น้องก็จะโตแล้ว วิไม่ได้ใส่ดินลงไปนะคะ ไม่ได้ใส่ดินลงไปในบ่อใส่แค่น้ำนะคะ สูงก็ประมาณคืบนึงเนาะ แล้วก็ใส่น้ำหมักขี้ควายนะคะ เพราะว่าแถวบ้านมีขี้ควายแค่นั้นเองค่ะ น้ำหมักขี้ควายใส่ทุก7วันนะคะ เราก็ไม่ได้ใส่ดิน แล้วก็เน้นดูที่น้ำนะคะ เวลาดูน้ำให้ได้สักคืบหนึ่งนะคะ ความสูงนะคะ แล้วก็ขึงสแลมให้น้องเห็นไหมคะ ให้น้องเจอแดดบ้าง แล้วก็เจอสแลมบ้างนะคะ นี่อีก4บ่อใหม่นี้นะคะ ที่เอามาขยายจากบ่อแรกตรงนู้นที่ดูครั้งแรกนะคะ นี่เดี๋ยวนี้ต้องเติมปุ๋ยนะคะ เพราะว่าน้ำเริ่มใสแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องเติมปุ๋ยลงไป ปุ๋ยก็คือขี้ควาย น้ำขี้ควายนะคะ น้ำขี้ควายนั่นเอง ใส่เยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะ อย่างบ่อเนี้ยประมาณที่วิใส่นะคะ ก็ใส่น้ำขี้ควายไปก็ประมาณสัก100ซีซีค่ะ ประมาณ100ซีซีเองใส่ประมาณทุก7วันเนี่ยค่ะ น้องก็กำลังเริ่มแตกตัวแล้วนะคะ แบ่งออกมาจากบ่อแม่นะคะ บ่อแม่เมื่อกี้บ่อแรกที่พาไปดู ขยายอีก4บ่อนะคะ เอาไว้ใช้ในสวนนะคะ นี่ สวยไหมคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ แหนแดง นี่ อันนี้ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ลองเอาน้องมาเลี้ยงดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ